วันนี้ก็จะมาแกะพัสดุกันนะคะ ก็คือรอบนี้มาทั้งหมด 5 พัสดุเลยจริงๆ มันมาเมื่อวานตอนเย็นประมาณ 2 พัสดุ แล้วก็วันนี้มาอีก 3 พัสดุนะคะ แต่ว่าเมื่อวานเรายังไม่ได้แกะเนาะ ก็เลยจะมาแกะวันนี้นะ แต่ว่าเราจะแยกเป็นทั้งหมด 5 คลิปเลยนะคะ ก็คือเราจริงๆ ตอนแรกอะของพวกนี้เราจะสั่งไปใส่ไปเชียงรายในวันนี้นะคะ แต่ว่าเราสั่งมาประชันชิดกันไปมันมาไม่ทัน เราก็เลยเลื่อนไปเป็นสัปดาห์หน้านะคะ แล้วแบบมันจะมีเสื้ออยู่ตัวหนึ่งที่เรายอมจ่ายเพิ่มอีก 40อะเพื่อที่จะแบบ ตอนแรกเราก็กะไม่ดีเองก็คือเสียดายมากจริงๆ ตอนแรกเราจะได้ถูกกว่านี้ต้อง 40 บาท คือค่าส่งแพงกว่าค่าของอีก ค่าส่ง 45 บาท ค่าของ 42อะโอเคไม่เป็นไรนะคะ ก็เดี๋ยวเราแกะอันนี้ก่อนเลยละกัน เห็นมันอยู่อันแรกนะคะ มา นี่ทำเดี๋ยวนะ ตรงปกปะเนี่ย ทำไมหน้าตามันดูแบบแปลกๆ ก็ผ้าก็บางอยู่นะคะ แต่ว่าเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าเสื้อรูดอย่างนี้ นี่ รูดแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้อ่ะ ก็น่าจะตรงปกอยู่เดี๋ยวเราจะไปใส่ให้ดูกันนะคะแต่เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ก็คือก็ได้อยู่ คือตอนไม่รูดมันเหมือนจะไม่ตรงปก แต่ว่าพอรูดตรงสายหน้าขึ้นแล้วก็คือตรงปกมากเลยนะคะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแกะพัสดุต่อไปกันเลยค่ะ บ๊ายบาย